เอาละถัดมาก็เป็น โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม ในส่วนที่จะเริ่มนำเสนอก่อนก็คือส่วนนี้นะ ส่วนนี้ถ้านิสิตทุกคนดูดีๆ จะพบว่ามันก็คือ โรงไฟฟ้าประเภท ก๊าซนั่นเอง ก็คือจะมีห้องเผาไหม้ตัวนี้ แล้วก็จ่ายเชื้อเพลิงเข้ามา ซึ่งก็คือก๊าซนะ แล้วก็มีส่วนประกอบที่ว่าเป็นรับอากาศเข้ามาเป็น Air Inlet มี turbine มี Generator นี้สไลด์หน้า 16 ถ้าเทียบกับของก่อนหน้านี้ก็คือ รูปนี้นั่นเอง หน้า 11 ตรงนี้นะจะพบเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ที่บอกว่าลูกศรเนี่ยจริงๆต้องวิ่งออก วิ่งลงมาตัวนี้เป็น exhaust gas เนี่ยวิ่งลงมาตรงนี้ ก็จะวิ่งมาที่นี่นั่นเอง ทีนี้แทนที่จะปล่อยอากาศร้อนเนี่ยให้ออกมา แล้วก็ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าเป็นพลังความร้อนร่วมแล้วเนี่ย การที่ปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ก็จะไม่ได้ทิ้งออกไปโดยเปล่าประโยชน์ ก็จะวิ่งเข้ามาสู่อุปกรณ์ตัวนี้ เรียกว่า HRSG เดี๋ยวในสไลด์ก็จะมีคำอธิบายเพิ่มนะ แต่ว่าตอนนี้ดูตามรูปไปก่อน เรียกว่า HRSG ย่อมาจากตัว Heat Recovery Steam Generator นะ ก็ Heat Recovery ก็เหมือนกับตัวเรียกคืนความร้อนเนี่ย เหมือนกับว่าดึงความร้อนเอาไว้นะ ยังไม่ปล่อยทิ้ง ส่วน Steam Generator เนี่ยก็คือตัวผลิต Steam นั่นเอง แต่เพราะว่าอากาศที่ปล่อยมาจากตัวนี้เนี่ย ความร้อนเนี่ยยังคงร้อนมากๆอยู่ แทนที่จะปล่อยทิ้งไปก็เสียของเปล่าประโยชน์ ก็จะปล่อยเข้ามาในอุปกรณ์ตัวนี้ ซึ่งถ้าเรียกง่ายๆอาจจะเรียกเป็น boiler ก็ได้ เรียก boiler ก็ได้ แต่ถ้าเกิดชื่อจริงๆ เป็นทางการจริงๆเนี่ยคือ HRSG นะ ก็จะบอกว่าตัวนี้จะแพงมาก เป็นองค์ประกอบตัวใหญ่ๆ ในโรงไฟฟ้าพลังงาน ความร้อนร่วมที่ตัวใหญ่แล้วก็ราคาแพงด้วย ในนี้นิสิตจะเห็นว่ามันมีท่อยึกยือยึกยืออีกแล้วแบบนี้นะ อย่างที่กล่าวก็คือจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส ให้น้ำเนี่ยที่อยู่ภายในท่อเนี่ย ได้รับความร้อนที่เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็แปลงสภาพเนี่ยมาเป็นไอน้ำ ถ้าดู เร็วๆก่อนเนี่ยยังไม่ดูในรายละเอียดเนี่ยจะพบว่าตรงนี้เนี่ยมีปั๊มนะ มีปั๊มก็คือเหมือนเป็นฉีดน้ำเข้าไปอ่ะ ฉีดน้ำเข้ามาแล้วก็มีท่อรับความร้อน น้ำในท่อเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นไอน้ำ แล้วก็ไอน้ำเหล่านี้ก็จะไปขับตัว Steam Turbine ก็หมุนตัว Generator ต่อไป ก็จะวิ่งเข้ามาสู่อุปกรณ์ที่เป็นพวกอุปกรณ์ควบแน่น อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับไปอีก อันนี้หน้า 16 นะ อันนี้กล่าวไปแล้วว่ามันก็คือหน้าที่ 11 เนาะ ทีนี้ในส่วนที่เป็นตัว Steam Generator ตรงเนี้ย ถ้าเทียบก็จะเทียบได้กับรูปนี้ มี ตัวเตาเผาแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนพลังงานที่นี่ น้ำเนี่ยได้รับความร้อนกลายเป็นไอน้ำแล้วก็ไปขับตัว turbine เนี่ยจะคล้ายกัน ดูเร็วๆแบบนี้จะพบว่ามันมีตัว gas generator ที่นี่ แล้วก็ steam generator เนี่ยที่นี่มี 2 ตัวนั่นเองนะ โดยหัวใจหลักๆเนี่ยก็จะพบว่า เป็นการนำแก๊สร้อนที่ได้จากตัว gas turbine generator เนี่ยมาใช้ประโยชน์ก่อนที่จะทิ้งแก๊สร้อนนั้นออกไปเอามาต้มน้ำนั่นเอง ความร้อนที่ออกมาจากตัว turbine ตัวนี้ยังร้อนพอที่จะ นำมาต้มน้ำได้ ทีนี้พอไปดูในรายละเอียดเนี่ยจะพบว่าในกรณี HRSG ตัวนี้ มีการฉีดน้ำเนี่ยปั๊มน้ำเนี่ยฉีดเข้าไป 2 วงจร วงจรซ้ายวงจรขวา ถ้าไม่คิดมากก็ดูเฉพาะวงจรซ้ายเป็นหลักก็ได้ แต่พอมีวงจรขวาเนี่ยก็นิสิตจะเริ่มเห็นว่าตัวนี้เขียนว่า HP ตัวนี้เขียนว่า LP นะ HP drum แล้วก็นี่เป็น LP drum นะ ก็ high pressure กับ low pressure นั่นเอง drum ก็คือเหมือนกับเป็นไอตัวเป็นกลองอ่ะ ถ้าแปลตามตัวเป็นกลองเป็นแบบภาชนะเป็นหม้ออะไรเงี้ยนะ ก็เป็นหม้อต้มนั่นแหละ อันนี้ high pressure นี่ low pressure เพราะว่าอะไร เพราะว่าความร้อนตัวนี้เนี่ยจะสูงกว่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ น้ำที่ถูกต้มเนี่ยก็จะได้เป็นไอน้ำที่มีความดันเนี่ยอุณหภูมิที่สูงกว่า high pressure นั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็เป็น low pressure บางทีก็จะมี medium ด้วยนะ ตรงกลางก็ได้ ก็แล้วแต่เขาจะดีไซน์ว่า จะมีท่อรับน้ำเนี่ย แล้วก็วิ่งไปเป็นไอน้ำในกี่ชุดนะ พอได้เป็นไอน้ำมาก็จะพบมี 2 วงจรด้วย นี่วงจรที่เป็น high pressure อย่างที่บอกว่าถ้าความดันมากๆเนี่ยก็จะมาเข้าในส่วนที่มันเป็นด้านสั้นของสี่เหลี่ยมคางหมูนะ ถ้าอันนี้เป็น low pressure ก็เข้ามาตรงกลาง ความดันมันไม่ได้สูงมาก แต่ทั้งคู่เนี่ยก็ใช้เพลาเนี่ยใช้ตัวโรเตอร์เนี่ยร่วมกันไปขับเคลื่อนตัว generator เพื่อผลิตไฟฟ้าครั้งหนึ่งนะ ก็จะคล้ายกัน พอตรงนี้เนี่ยจะพบว่ามีการปล่อยแก๊สออกมาเพื่อมาต้มน้ำก็จะมีตัว exhausted gas เนี่ยนิดหน่อยปล่อยออกมา ซึ่งก็ดีกว่าการปล่อยออกมาเต็มๆที่นี่ เพราะการปล่อยตัวนี้เนี่ยความร้อนเนี่ยมันจะลดลงไปละ ความร้อนลดลงเนี่ยหมายความว่าความร้อนเนี่ยถูกดึงไปใช้แล้วนะ เพราะฉะนั้น ความร้อนแทนที่จะปล่อยมาตัวนี้เต็มๆ ก็ถูกนำมาต้มน้ำก่อน แล้วแก๊สที่ไม่ค่อยร้อนเนี่ยจะถูกปล่อยทิ้งไป ก็กล่าวได้ว่ามีการดึงความร้อนเนี่ยจากแก๊สตัวนี้มาใช้ต้มน้ำ ส่วนหนึ่งก่อนก่อนที่จะปล่อยทิ้งนั่นเอง อันนี้คล้ายๆกับตัว 2 เทคโนโลยีที่ผ่านมา การถามคำถามถ้าเป็นระบบสอบแบบเดิมเนี่ยก็ผมก็จะถามว่าวาดรูปได้ไหมนิสิตวาดรูปได้ไหม อธิบายได้หรือเปล่าว่าหลักการทำงานเป็นยังไง ส่วนประกอบเป็นยังไงบ้าง มี อุปกรณ์แต่ละตัวทำหน้าที่อะไรเป็นต้น แล้วก็มักจะย้ำกับนิสิตว่าถ้าให้วาดรูปจริงๆเนี่ยก็ขอให้วาดมีรายละเอียดนิดนึง นิสิตบางคนก็จะวาดมาแบบขาดรายละเอียดนะไม่ได้เขียนตัวหนังสือกำกับเอาไว้มันก็ดูไม่รู้เรื่องเลยว่าวาดอะไรมา ก็คงไม่ต้องวาดรายละเอียดเท่าตามรูปนี้ก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยต้องให้เห็นภาพพอประมาณว่ามันมี2ชุด ชุดที่ 1 ก็คือตัว Gas Turbine Generator ชุด 2 ก็คือชุดนี้นะ Steam Turbine Generator มาดูคำอธิบาย เร็วๆนิดนึง ก็ส่วนประกอบของโรงไฟฟ้าชนิดนี้เนี่ยก็จะเป็นกังหันก๊าซนะ แล้วก็มักจะมีประมาณ 1 เครื่องบางทีเราเรียกว่า1 unit 1 unit นะหรือมากกว่า1 unit ก็ได้อย่างในรูปเนี่ยก็คือเรียกว่า unit เดียว1 unit เรียกว่า1ต่อ1อันนี้1 unit อันนี้1 unit ก็1ต่อ1แล้วก็ตัวเครื่องพลังไอน้ำเนี่ยอยู่ด้านหลัง ก็เป็นไอตัวซีกหลังนะชุดที่2หลักการทำงานกล่าวไปแล้วนะก็ดูเลยๆรอบหนึ่งก็คือก๊าซร้อนที่ปล่อยออกจากกังหันก๊าซเนี่ยก็ยังอุณหภูมิสูงอยู่เช่น 400 ถึง 500 องศาเซลเซียสเนี่ยก็แทนที่จะทิ้งไป ก็มาปล่อยเข้าตัว HRSG ก็ Heat Recovery Steam Generator นะเพื่อที่จะไปผลิตเป็นไอน้ำร้อนแล้วก็ความดันยังสูงมากอยู่ไปขับเคลื่อนตัวกังหันไอน้ำเนี่ยต่อไป ก็จะพบว่าประสิทธิภาพเนี่ยโดยรวมๆของการผลิตไฟฟ้าความร้อนร่วมแบบนี้เนี่ยประสิทธิภาพจะเยอะมากเช่นอาจจะใช้คำว่าอาจจะนะมันไม่เสมอไป อาจจะสูงถึงเกือบ 60% ฟังดูตัวเลขน้อยนะประสิทธิภาพอะไร 60% เองต่ำเหลือเกินแต่ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆถ้าเราไปดูตัวที่เป็น ตัวพลังไอน้ำเนี่ยหรือตัวที่เป็น กังหันก๊าซเนี่ยประสิทธิภาพของโรงไฟฟ้า2ประเภทนี้อยู่ที่ประมาณ 30% เท่านั้นเอง 20 ปลายๆ 30 ต้นๆเท่านั้นเอง ถ้าว่าประสิทธิภาพ 30% เนี่ยตัวเลขสมมุตินะสมมุติ 30% เนี่ยแปลว่าเชื้อเพลิงเนี่ยใส่เข้าไป100หน่วย พอไปผลิตความร้อนเนี่ยเพื่อไปปั่นไฟฟ้าเนี่ยได้ไฟฟ้ามาใช้แค่30หน่วยเท่านั้นเองนะ60 หรือว่า70ที่เหลือเนี่ยแปลว่าไม่สามารถนำผลิตไฟฟ้าได้หรือเรียกว่า loss นั่นเองเป็น loss ที่สูญเสียไปนั่นเอง ถ้ามีโอกาสทำ lab มาแล้วพวก lab ที่มี machine อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะพบว่าทุกๆอย่างเนี่ยมีประสิทธิภาพทั้งหมดเช่นหม้อแปลงเนี่ยก็มีประสิทธิภาพ มอเตอร์ generator มีประสิทธิภาพทั้งหมด การรับไฟฟ้าเนี่ยเข้าไป100หน่วยก็ใช่ว่ามอเตอร์เนี่ยจะหมุนเร็วตามไฟฟ้าที่ได้รับ100หน่วย ก็จะมี loss นะมี core loss มี copper loss นู่นนี่นั่นแต่ไอ้ที่เราพูดอยู่ตรงนี้คือเป็น loss ทางไฟฟ้า loss ของหม้อแปลงของตัวมอเตอร์ แต่ทางเครื่องกลเนี่ยเขาก็มี loss เหมือนกัน อย่างเช่นว่าตัวนี้เป็นอากาศตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้เสร็จปั๊บ ก็ได้อากาศได้แก๊สนะแก๊สผสมอากาศที่ร้อนมากความดันสูงมากแล้วก็ไปขับตัว turbine แต่ระหว่างทางก็จะมีความร้อนสูญเสียนู่นนี่นั่น มีกำลังทางกลที่กลายเป็นต้องไปแบกรับน้ำหนักตัวเพลาของตัว turbine และ generator แทนที่ไอตัวพลังงานเนี่ยที่ฝังอยู่ในเชื้อเพลิงเนี่ย100หน่วยเนี่ยจะวิ่งตรงมาผลิตไฟฟ้าที่นี่100หน่วยเนี่ยมันก็จะเสียไปตามทางเนี่ยแหละ ก่อนที่จะผลิตไฟฟ้าได้100หน่วย จึงเป็นที่มาว่า โรงไฟฟ้าเนี่ยพลังไอน้ำหรือการก๊าซเนี่ยประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ30เท่านั้น20ปลายๆ30ต้นๆ แต่ว่าพอเป็นความร้อนร่วมเนี่ย ก็ประสิทธิภาพเนี่ยสูงขึ้น เช่นเข้าใกล้ 60% ทีเดียว สาเหตุเนื่องจากว่าแทนที่ก๊าซร้อนตัวนี้เนี่ยจะปล่อยทิ้งไป เอาใหม่นะ อันนี้นึง ตัวนี้เชื้อเพลิงที่รับเข้ามาในโรงไฟฟ้าทั้งโรงเนี้ย เมาส์ที่วิ่งอยู่ตรงนี้นะ ก็คือโรงไฟฟ้าทั้งโรงเนี่ย เชื้อเพลิงที่รับเข้ามาเนี่ย100 หน่วย คือเข้ามาที่จุดนี้จุดเดียวนะ ตัว fuel ตัวนี้เข้ามาจุดเดียว เข้ามาจุดเดียว100 หน่วย แต่ที่ตัวนี้จะเป็นแก๊สร้อนทิ้งไป ก็แก๊สร้อนเนี่ยมา ต้มน้ำให้เดือดอีกทีหนึ่งได้ไอน้ำมาผลิตไฟฟ้า นิสิตจะพบว่าเชื้อเพลิงเนี่ยรับเข้าจุดเดียว คือที่นี่สมมติว่ารับมา100 หน่วย แต่ว่า output เนี่ยของตัวระบบก็คือไฟฟ้าเนี่ยจะมี2ส่วนนะ ส่วนที่เป็น generator ตัวนี้ ก็ผลิตไฟฟ้าได้นะตรงนี้ ประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะต่ำ ใช่ละอาจจะต่ำ เพราะว่า 30% เป็นต้น แสดงว่าไอตัวความร้อนเนี่ยทิ้งออกมาจะ 70 นะ แต่ 70 ตัวนี้ยังไม่ได้ทิ้งแบบ ศูนย์เปล่านะ เพราะ 70 นี้ก็มาต้มน้ำตัวนี้ทีนึงนี่นา ก็จะมี generator แล้วก็มีตัวไฟฟ้าตัวนี้ทีนึง ถ้าเราบอกว่าประสิทธิภาพของตัวชุดนี้อยู่ที่ประมาณ 30% นี้ตัวเลขสมมุตินะ จริงๆอย่างที่บอกว่าตัวเลขก็เปลี่ยนได้ ก็จะได้ว่าได้ไฟฟ้ามาแล้ว 30 จากไอตัวเชื้อเพลิง100 ตรงนี้นี่มี ความร้อนเนี่ยวิ่งเข้ามาอีก 70 หน่วย 70 หน่วย ถ้าเราตีว่าประสิทธิภาพเนี่ยโดยรวมๆของตัว โรงไฟฟ้าที่เป็น Steam Turbine Generator เนี่ยอีกประมาณ 30% มันก็เหมือนเอา 70 เนี้ยคูณด้วย 0.3 นะ 73 21 ก็แสดงว่าน่าจะได้ไฟฟ้าตัวนี้อีกประมาณ 21 หน่วย 21 หน่วย ถ้านิสิตยังจำตัวเลขได้คือไฟฟ้าตัวนี้ 30 บวกตัวนี้ 21 ก็คือ 51 นั่นเอง พอเข้าใจนะ แต่ว่าตัวอย่างนี้เขาก็บอกว่าอาจจะสูงถึง 60 ซึ่งก็ถูกแล้ว เราคำนวณได้ 51 เนี่ย ก็ยังต่ำกว่า 60 อยู่ อันนี้ก็เป็นรูปอีกรูปหนึ่งก็เสริมนะ ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้แหละ อันนี้แต่ว่าเอามาจากตำราเล่มหนึ่ง ก็นี่แก๊ส turbine แก๊ส turbine นะ แล้วก็ผลิตไฟฟ้า สมมติตัวอย่างนี้ผลิตไฟฟ้าได้ 31 จากเชื้อเพลิงเข้าเนี่ย 100 แก๊สแทนที่จะทิ้งไปนะ ไม่ทิ้งมาผ่าน HRSG ก่อน ผลิตไฟฟ้าอีกชุดหนึ่ง อันนี้ได้ 18 ถ้าตามรูปนี้ตามวิธีคิดแบบนี้ก็เป็น 31 บวก 18 ก็เป็น 49 จาก 100 อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะพบว่าดีกว่าการที่เอาเชื้อเพลิง 100 หน่วยเนี้ย มาผลิตไฟฟ้าเฉพาะด้วยแก๊ส turbine หรือเอาเชื้อเพลิง 100 หน่วยเนี้ย มาผลิตไฟฟ้าเฉพาะตัว steam turbine จึงเป็นที่มาว่านี่หน้า 19 นะ จึงเป็นที่มาว่ามีสไลด์หน้าหนึ่งที่ผมบอกว่าได้ข้อมูลมาจากทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ย บอกว่า combine cycle หรือพลังงานความร้อนร่วมนะ combine ก็คือร่วม combine cycle พลังงานความร้อนร่วมนั่นแหละ มีการใช้งานเนี่ยเยอะที่สุดนะ 20,000 กว่าเมกะวัตต์ทีเดียวในไทย เพราะว่าทางการไฟฟ้าก็ตามทีเนี่ย ทางภาคเอกชนก็ตามทีเขาก็รู้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันสูงที่สุด ดังนั้นเงินลงทุนอาจจะแพงหน่อย แต่ว่าเมื่อผลิตไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันใช้เชื้อเพลิงได้เต็มที่คนก็เลยนิยม อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของตัว พลังความร้อนร่วมนะ พลังงานความร้อนร่วม ถัดไปมาดูโรงไฟฟ้าดีเซลนิดหน่อย โรงไฟฟ้าดีเซลเกริ่นไปตอนแรกแล้วว่าจริงๆมันก็เหมือนกับรถยนต์รถดีเซลนั่นแหละ แล้วก็จะไม่ได้ใช้ในรูปของตัว turbine การรับตัวเชื้อเพลิงเนี่ยยังคล้ายกันก็เป็นเชื้อเพลิงเป็นแก๊สเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีก็เป็นน้ำมัน แต่ว่าการจุดระเบิดเนี่ยจะจุดระเบิดด้วยโดยลูกสูบ ถ้าใครเคยเห็นโฆษณารถยนต์ก็จะมีรถยนต์4สูบ หรือว่าบางทีมอเตอร์ไซค์จะ2สูบ รถยนต์คันใหญ่จะ6สูบ มันก็คือไอตัวกระบอกสูบเหล่านี้นั่นแหละ โดยจังหวะเนี่ยมันจะมี intake มี compression มี power มี exhaust นะ ถ้าภาษาไทยที่เขาเรียกกันก็เรียกว่าดูดอัดระเบิดคายนะภาษาช่างเนี่ย intake คือดูดอากาศเข้ามา ดูดอากาศเข้ามานะ อัดก็คือลูกสูบอัดขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นอากาศที่มีความดันสูงมากนะณจังหวะนี้ power คือจังหวะที่จุดระเบิดนั่นเอง power จังหวะที่จุดระเบิดนั่นเองนะ แล้วก็ คายก็คือจังหวะที่ ลูกสูบดันขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้อากาศวิ่งออกไป อากาศวิ่งออกไปเนี่ย ถ้าเราเป็นรถยนต์เนี่ยก็จะมี รถยนต์มีด้านหน้าด้านหลังนะ มีรังผึ้งด้านหน้า มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รับอากาศเข้ามานั่นแหละ มันคืออากาศกรองสารเข้ามาแล้วก็เข้าไปลูกสูบ ก็มีกระบวนการดูดแล้วก็อัดแล้วก็ระเบิดแล้วก็คาย คายก็คือท่อไอเสียรถยนต์ด้านหลังนั่นเองนะ แต่ในจังหวะที่ดูดเข้าไปนั้นเนี่ย นอกจากอากาศก็จะมีการดูดเชื้อเพลิงเข้าไปด้วย ก็ทำให้ในนี้มีส่วนผสมของตัวเชื้อเพลิง มีแก๊สอยู่ หรือน้ำมันก็ตามทีผสมกับอากาศ แล้วด้วยสภาพที่ มีการ เคลื่อนตัวของตัวเพลาเนี่ยตลอด มันก็จะมีการจังหวะที่มันอัดไอตัวอากาศกับแก๊สเนี่ยให้มันแน่น จุดระเบิดก็มีจุดหลายแบบนะ มีจุดบางแบบก็จุดด้วยหัวเทียน จุดบางแบบก็จุดโดยอัตโนมัติ เช่นก๊าซบางแบบเนี่ยถูกออกแบบมาให้ว่าไม่มีความดันสูงๆเนี่ยก๊าซก็ จุดติดไฟได้เองว่า self ignition นะ ไม่ต้องใช้หัวเทียน แต่ว่าเราไม่ต้องสนใจในจุดนั้น สรุปว่าในจังหวะที่มันอัดแน่นๆนั้นเนี่ย ก็ขอให้มีการจุดระเบิดเกิดขึ้น เชื้อเพลิงก็เผาไหม้ ก็จะเผาไหม้ แล้วก็เกิดเป็นแรง ทางกลเนี่ยดันลูกสูบลงมาอีกครั้งหนึ่ง ไอ้สัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยที่มันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเรียกว่าข้อเหวี่ยงนะแทนที่จะเป็นแท่งเหล็กอันนี้เป็นเพลาหมุนเรื่อยๆเนี่ยเรียกข้อเหวี่ยง ก็คือมันจะเปลี่ยนการเคลื่อนที่แนวตั้งของลูกสูบเนี่ย เป็นการเคลื่อนที่แบบข้อเหวี่ยงเป็นล้อถ้าให้นึกภาพก็ตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆเป็นล้อนะตัวนี้ก็เป็นล้อรถยนต์แล้วล่ะ นั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากเรานำตัว diesel engine เนี่ยมาใช้ในโรงไฟฟ้า แทนที่ตัวนี้ต่อไปเจอกับล้อรถยนต์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าไปเจอเป็น generator ก็คือ rotor generator นั่นเอง ก็ไปหมุนให้ rotor generator เนี่ยหมุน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 แล้วก็ปั่นไฟได้ ก็เป็นลักษณะนี้นะ ชื่อเรียกก็อย่างที่บอกจะมีชื่อเรียกว่า internal combustion engine ก็ได้ บางทีเขาก็จะย่อเป็น ICE เครื่องยนต์สันดาปภายในเป็นภาษาไทยก็ได้ ไปดูคำอธิบายประกอบบ้าง ก็มีทั้ง 4 จังหวะ 2 จังหวะนะ มีทั้ง 4 จังหวะ 2 จังหวะ โรงไฟฟ้าเนี่ยขนาดเล็ก ก็ไม่ใหญ่ อาจจะมีขนาดจนถึง 500 กิโลวัตต์ 500 กิโลวัตต์ก็คือ 0.5 เมกะวัตต์นะ แล้วก็อาจจะใช้เป็น 4 จังหวะ 4 จังหวะ แล้วก็อาจจะมีขนาดที่ใหญ่หน่อย อาจจะเป็น 2 จังหวะก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็น 2 หรือ 4 จังหวะ แล้วก็โดยปกติเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยที่ใช้เป็นความเร็วต่ำนะ ก็คือไม่ได้หมุนเร็วมากนัก ถ้าเป็นในไทยเนี่ยโรงไฟฟ้าดีเซลเหล่านี้ก็มักจะใช้เดินเครื่องตอนช่วง peak load หรือว่า emergency ก็ใส่หลักๆเนี่ยมี 2 อย่าง เมื่อกี้มีกล่าวไว้แล้วเนาะใส่หลักๆที่เราจะเลือกโรงไฟฟ้าไว้เดินเครื่อง peak หรือว่าเดินเครื่องที่ intermediate หรือ base เนี่ยจะมี 2 ปัจจัยหลักๆ 1 ก็คือทำงานได้เร็วหรือว่าช้า 2 ก็คือต้นทุนการเดินเครื่องเนี่ยแพงหรือว่าถูก ในกรณีของตัวดีเซลเนี่ยมันเป็นการจุดระเบิดเหมือนรถยนต์เนี่ยบีบกุญแจปุ๊บสตาร์ทปุ๊บวิ่งได้เลย ตัวดีเซลเนี่ยก็ถือว่าเร็ว เพราะว่ามันใช้การจุดระเบิดของตัวแก๊สในลูกสูบ แล้วก็ไปขับเคลื่อนตัวเพลาได้ขับเคลื่อน generator ต่อไป เพราะฉะนั้นถือว่าทำงานได้เร็ว เพราะฉะนั้นจ่ายไฟช่วง peak เนี่ยหรือ emergency เนี่ยเหมาะสมแล้ว เพราะว่าต้องการความรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงการใช้ไฟฟ้าหรือ load เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ก็ไปจ่ายช่วง peak ซะ อีกเหตุผลหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวค่าเชื้อเพลิงเนี่ยแพงมาก ก็คือถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้โรงไฟฟ้าดีเซลเนี่ยเดินเครื่องเป็นถ่าน น้ำมันก็อาจจะถือว่าแพงอะไรอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็โดยทั่วไปเราก็จะใช้ถ่านพวกถ่านหิน พวกพลังงานความร้อนที่เป็นไอน้ำ แต่ว่าตัวดีเซลเนี่ยก็เนื่องจากแพงก็ไม่ใช้ประจำ จะใช้เฉพาะตอนที่ peak ที่เป็น emergency เท่านั้น นอกจากนี้ก็มีตัวอย่างโรงไฟฟ้าประเภทนี้ในไทยนะที่ว่าใช้เป็น emergency เนี่ยก็อาจจะเป็นโรงไฟฟ้าที่แม่ฮ่องสอนที่เป็น diesel generator ประมาณ 6 เมกะวัตต์เป็นต้น ถัดมาก็จะมีตัวนิวเคลียร์นะนิวเคลียร์ตามรูปเนี่ยก็จะพบว่ามีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ มีตัวเตาปฏิกรณ์ปฏิกิริยานิวเคลียร์ตรงนี้นะ มียูเรเนียมนะตัวเชื้อเพลิง มีอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ มี Steam Generator Steam Generator ตรงนี้ถ้าเทียบก็คือเหมือนในพวก HRSG เหมือนหม้อต้มน้ำนั่นแหละ แล้วก็มีไอตัวอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะ อาคารเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ถัดไปก็จะมีตัวท่อส่ง steam มีตัว turbine มี generator มีคอนเดนเซอร์ไอตัวระบบควบแน่นนะ มีปั๊ม มีหม้อแปลง มีเสาไฟ แล้วตัวนี้ก็เป็นพวก cooling tower ไว้หล่อเย็นนะ จริงๆแล้วดูตามรูปนี้เนี่ย อยากจะอันนี้ 23 นะ ขอกลับมาหน้านี้ก่อน ตัวพลัง ไอน้ำ จะพบว่าในพลังไอน้ำเนี่ยใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็มีการเผาไหม้ให้เกิดความร้อนแล้วก็ต้มน้ำ ต้มน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำก็ถูกปล่อยเข้ามาแล้วน้ำก็กลายสภาพเป็นไอน้ำแล้วก็ไปขับเคลื่อนตัว turbine ต่อ generator ตัวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบจะคล้ายกัน ก็คือเราจะพบว่า มันก็คือมีตัวให้ความร้อนนั่นแหละ แต่แทนที่จะเป็นถ่านหิน อันนี้ก็เป็นยูเรเนียม พอเกิดปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์แล้วเนี่ยให้ความร้อน ก็คล้ายๆกันก็จะมีตัว เหมือนกับเป็น boiler อยู่ เป็น steam generator ก็มีน้ำเนี่ยที่จ่ายเข้ามาที่นี่2แท้งเนอะ2อัน แล้วก็กลายเป็นไอน้ำก็มี steam line คือท่อไอน้ำนั่นแหละ แล้วก็ไปปั่นตัว turbine ปั่นตัว turbine turbine ก็มีหลายชุดนะ ตามรูปก็มีชุดซ้ายชุดขวา มี low pressure มี high pressure อะไรอย่างนั้น แล้วก็พอต่อ turbine เสร็จปั๊บก็ต่อที่ rotor ของ generator แล้วก็คล้ายกับตัวโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำอ่ะ ตัวนี้พอน้ำมันใช้แรงงานแล้วเนาะไอน้ำใช้งานแล้วเนี่ยก็มาควบแน่นอยู่แถวนี้ ก็มี condenser condenser ก็จะมีน้ำหล่อเย็นที่นี่ เป็น cooling tower ส่วนที่คนข้างนอกมองเห็นเข้ามาแล้วน่ากลัวจริงก็คือปล่องนี้นั่นแหละ จะเพราะว่าจริงๆตรงนี้มันคือไอน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แก๊สพิษแต่อย่างใดเป็นไอน้ำเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นไอน้ำที่ร้อนมากๆ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งน้ำเย็น ตัวนี้มี cool water resource อยู่นะ ก็ มีการควบแน่น มีการแลกเปลี่ยนความร้อนก็ได้ไอน้ำปล่อยไปนั่นแหละ พอได้น้ำตัวนี้เย็นละก็วิ่งฉีกกลับมาเหมือนเดิม กลับมาแลกเปลี่ยนความร้อนที่นี่ แล้วไอตัวไอน้ำที่เมื่อกี้ไปขับ turbine มาเนี่ย ก็จะมาควบแน่นที่นี่แล้วกลายเป็นน้ำครั้งหนึ่งถูกปั๊มดูดเข้าไปอีก ก็จ่ายเข้าไปที่ไอตัว steam generator อีกครั้ง องค์ประกอบก็ประมาณนี้นะ จะพบว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำแบบนึงนั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัวเชื้อเพลิงเนี่ยมันไม่ได้ใช้ถ่านหินหรือใช้แก๊สอะไร ก็คือใช้ พวก สารที่ให้พลังงานทางนิวเคลียร์เช่นยูเรเนียม ก็หลักการก็ไปเร็วๆนิดนึงนะ ก็อาศัยปฏิกิริยาฟิชชันของทาง แร่ยูเรเนียมนะ แล้วก็เขาว่ากันว่ายูเรเนียมเนี่ย เพียง 1 กรัมเนี่ยก็จะให้พลังงานได้มากถึง 24 เมกะวัตต์ชั่วโมง ก็ถือว่าเยอะมากนะ จะเป็นที่มาว่าเขาบอกว่านิวเคลียร์เนี่ยเป็นแหล่งพลังงานในอนาคตคือ เหมือนมันถูกใช้งานได้เยอะนะ เหมือนกับตัวแร่ยูเรเนียมยังเหลือเพียงพอที่จะ ใช้งานได้ไปอีกนาน หลักการก็จะมีเรื่องของการใช้ไอตัว reactor นะ มีน้ำหนัก อันนี้วงเล็บไม่ใช่น้ำหนักนะ ก็คือน้ำที่หนัก heavy water เนี่ย ก็มาเป็นส่วนผสมในตัวโรงไฟฟ้าด้วย มีการผลิตไอน้ำไปปั่นกังหันไอน้ำนะ โน้ตนิดนึงว่าตัวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในช่วงฐานนะช่วงฐานยังจำเรื่องช่วงฐานได้นะก็คือ base load ที่เป็นแบบนี้ก็จะเข้าข่าย 2 ลักษณะ อย่างที่กล่าวไปก็คือ มันถูก อย่างที่บอกว่ายูเรเนียมเนี่ย1กรัมผลิตไฟฟ้าได้ตั้งเยอะเนี่ยมันถูกก็ใช้เป็นโหลดฐาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการต้มน้ำอย่างที่บอกต้มน้ำใช้เวลานาน การเปลี่ยนน้ำเป็นไอน้ำเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย เพราะฉะนั้นนึกจะผลิตไฟฟ้าเนี่ย หรือนึกจะหยุดเนี่ย นึกจะหยุดจะเดินเครื่องไฟฟ้าเนี่ยทำไม่ได้ในทันทีมันใช้เวลาอยู่ นั่นแปลว่าถ้าให้มันเดินเครื่องแล้วก็ให้มันเดินเครื่องยาวตลอด 24 ชั่วโมงนั่นแหละเดินทั้งวันทั้งคืนยกเว้นซ่อมบำรุง จึงหยุดแล้วก็มาตรวจซ่อมครั้งหนึ่งแม่งก็เดินไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ว่ามีโน้ตอีกข้อหนึ่งพอดีไม่ได้เขียนเอาไว้ แต่ว่านิสิตก็น่าจะพอเดาได้ ไอตัวการผลิตไฟฟ้าเนี่ยแม้เชื้อเพลิงจะถูกก็ใช้ยูเรเนียมเนี่ย แต่ว่าตอนก่อสร้างเนี่ยจะแพงนิดนึงนะ โดยเฉพาะไอตัว ส่วนที่เป็น เตาปฏิกิริยาตรงนี้เนี่ยจะแพง ไม่ว่าจะเป็นแง่ความปลอดภัยแง่เทคโนโลยีเนี่ยจะแพง แต่ส่วนประกอบตัวนี้มันก็คล้ายๆกับไอตัวโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำอ่ะนะ นั่นแปลว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย ค่าก่อสร้างก็อาจจะแพง แต่ว่าพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยในการดำเนินการเนี่ยเนื่องจากเชื้อเพลิงเนี่ยมันใช้น้อยผลิตไฟฟ้าได้เยอะ มันก็จะกลายเป็นถูกไป กลายเป็นว่า ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์เนี่ยก็จะถือว่าถูกไม่ได้แพงนะ อันนี้ถัดไปเป็น โรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบปล่อยน้ำตามเวลา แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเหมือนกับตัดช่วงมานะ ก็อาจจะหยุดตรงนี้นิดนึงก่อน